ในระยะห่างออกจากโลกไปประมาณ 75 ล้านกิโลเมตร มีดาวเคราะห์เพื่อนบ้านสีแดงของเราตั้งอยู่ บนดินแดนนี้ได้ถูกปกคลุมไปด้วยทะเลทรายสีแดงแห้งแล้ง ชั้นบรรยากาศเกือบทั้งหมดเต็มไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ อีกทั้งยังมีอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยลดต่ำลงถึงติดลบ 80 องศาเซลเซียส แต่ทว่าท่ามกลางสภาพแวดล้อมโหดร้ายของดาวเคราะห์ดวงนี้ เรากลับพบร่องรอยของแม่น้ำลำธารที่เป็นหลักฐานชัดเจน ว่าเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ดินแดนแห่งนี้ชุ่มชื้นไปด้วยน้ำเหมือนกับโลกของเราอย่างไม่มีผิดเพี้ยน แล้วอะไรกันทำให้มหาสมุทรของดาวอังคารเหือดหายไป จนดินแดนแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าดาวเคราะห์แดงอย่างในปัจจุบัน ในวิดีโอนี้ SPACETH จะพาผู้ชมทุกคนไปสำรวจอดีตของดาวอังคารไปด้วยกัน ดาวอังคาร คือดาวเคราะห์ที่มนุษยชาติจากหลากหลายอารยธรรมทั่วโลกหลงใหลและเคารพนับถือมาตั้งแต่อดีต ในฐานะดาวของเทพเจ้าแห่งสงคราม ที่มาจากรูปลักษณ์สีแดงฉานเหมือนเลือดของมันเมื่อมองจากพื้นโลก จนกระทั่งเมื่อช่วงศตวรรษที่ 19 แนวคิดเกี่ยวกับดาวอังคารของมนุษย์ก็ได้เริ่มเปลี่ยนไป ซึ่งนำโดยนักดาราศาสตร์ชาวอิตาลี จิโอวานนี สเกปเปเลลี ที่อ้างว่าเขาได้สังเกตเห็นพื้นผิวของดาวอังคารว่ามีร่องรอยลักษณะแปลกๆ กระจายไปทั่วทั้งพื้นผิว คล้ายกับร่องรอยของทางน้ำไหลอย่างเป็นระเบียบ ทำให้จิโอวานนีเชื่อว่าดาวเคราะห์เพื่อนบ้านของเรา อาจมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่ได้สร้างคูคลองขนาดยักษ์ขึ้นมา เพื่อลำเลียงน้ำผ่านทะเลทรายแห้งแล้ง จากน้ำแข็งขั้วโลกมาบริเวณเส้นศูนย์สูตร เพราะดาวอังคารนั้นแห้งแล้งมาก ไม่เหมือนกับโลกที่อุดมไปด้วยน้ำและพืชผล ชาวดาวอังคารจึงต้องสร้างคลองขุดให้กระจายไปทั่วทั้งดาวเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ จนเมื่อจิโอวานนีได้ตีพิมพ์ข้อสรุปที่แสนเหลือเชื่อนี้ เรื่องราวของมนุษย์ดาวอังคารก็โด่งดังเป็นพลุแตก จนสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดงานเขียนไซไฟคลาสสิกชื่อดัง อย่างเช่นจอห์น คาร์เตอร์ และ War of the World จนกระทั่งในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มนุษย์ก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีเพียงพอที่จะส่งยานอวกาศลำแรกเดินทางไปสำรวจดาวอังคารในปี 1964 โดยที่ตัวยานได้ใช้เวลากว่า 9 เดือนในการท่องอวกาศสู่ดาวอังคาร ก่อนที่จะเริ่มส่งสัญญาณภาพถ่ายกลับมายังโลก โดยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในสมัยนั้น จนเผยภาพถ่ายชุดแรกของดาวเคราะห์แดงให้เราได้เห็น ซึ่งกลับไม่มีบ้านเมืองของชาวดาวอังคาร หรือคูคลองที่เต็มไปด้วยน้ำตามที่จิโอวานนิกล่าวถึงเลยแม้แต่น้อย ส่วนน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกที่จิโอวานนิเห็น ก็กลับกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แข็ง ไม่ใช่น้ำอย่างที่เราเห็นบนโลกแต่อย่างใด อีกทั้งยังได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนอีกครั้งในอีก 11 ปีต่อมา เมื่อยานไวกิ้งของนาซาได้สัมผัสกับพื้นผิวของดาวอังคาร และส่งภาพถ่ายสีกลับมายังโลก ที่แสดงให้เห็นว่า ดาวอังคารนั้นปราศจากร่องรอยของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาใดๆ มีแต่ทะเลทรายสีแดง แห้งแล้ง อ้างว้างสุดลูกหูลูกตา ต่างกับดาวเคราะห์โลกที่เต็มไปด้วยมหาสมุทรที่คอยหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตหลายล้านสายพันธุ์เอาไว้ได้ จนกลายเป็นลักษณะเด่นที่ทำให้โลกแตกต่างจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ แต่ความจริงแล้ว น้ำเป็นสิ่งที่เราสามารถพบเจอได้โดยทั่วไปในระบบสุริยะของเรา บริเวณพื้นที่ที่เลยแถบดาวเคราะห์น้อยออกไป อีกทั้งดวงจันทร์น้ำแข็งของดาวพฤหัสที่มีชื่อว่ายูโรปา ก็มีปริมาณน้ำมากกว่ามหาสมุทรบนโลกถึง2เท่า หรือแม้แต่วงแหวนของดาวเสาร์ที่ประกอบด้วยเศษซากน้ำแข็งนับล้านชิ้น ซึ่งสะท้อนแสงได้เป็นอย่างดี โดยจะเห็นได้ว่า น้ำที่เราเจอส่วนมากในอวกาศ จะอยู่ในรูปแบบของน้ำแข็ง เนื่องจากการที่น้ำจะคงสภาพเป็นของเหลวได้บนพื้นผิว ดาวเคราะห์ต้องมีความดันบรรยากาศและอุณหภูมิที่เหมาะสมเพียงพอ อย่างเช่น ตามปกติแล้วเราอาจเข้าใจกันว่าน้ำเริ่มเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส และจะกลายเป็นน้ำแข็งที่ 0 องศาเซลเซียสอยู่เสมอ แต่ตัวเลขนี้ก็เป็นจริงแค่บริเวณพื้นดินใกล้ระดับน้ำทะเลเท่านั้น เพราะเมื่อเราไต่ขึ้นไปที่ระดับสูงขึ้น อย่างเช่นยอดเขาเอเวอเรสต์ ชั้นบรรยากาศก็จะเบาบางลงมาก จนมนุษย์ต้องใช้หน้ากากออกซิเจนในการหายใจ ซึ่งจะทำให้น้ำเดือดกลายเป็นไอที่อุณหภูมิ 68 องศาเซลเซียสเพียงเท่านั้น ในขณะที่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารนั้น เบาบางยิ่งกว่าอากาศบนยอดเขาเอเวอเรสต์หลายสิบเท่า โดยคิดเป็นเพียงร้อยละ 0.6 ของโลก ทำให้จุดเดือดของน้ำบนดาวอังคารโดยเฉลี่ยอยู่ที่ติดลบ 4.6 องศาเซลเซียส จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่สภาพแวดล้อมของดาวอังคารจะเอื้อให้น้ำคงสภาพอยู่ในของเหลวได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าดาวอังคารจะไม่เคยมีน้ำอยู่เลย ในปี 2006 ยานอวกาศรุ่นใหม่ของ NASA ที่มีชื่อว่า Mars Reconnaissance Orbiter หรือ MRO ได้ถูกส่งไปประจำการที่วงโคจรของดาวอังคาร เพื่อทำแผนที่ดาวด้วยกล้องถ่ายภาพความละเอียดสูงอย่างที่ไม่เคยมียานสำรวจลำไหนทำได้มาก่อน โดยที่ตัวยาน MRO ได้เผยให้เห็นรูปภาพของแอ่งหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์ สันทรายที่เปลี่ยนรูปร่างไปตามสายลม พายุลมกรดที่กำลังหมุนวนในช่วงหน้าร้อน และร่องรอยของแม่น้ำลำธารโบราณที่ได้กระจายตัวอยู่ทั่วทั้งดาว และเมื่อนักดาราศาสตร์ได้นำลักษณะภูมิประเทศดาวอังคาร มาประกอบกับผลวิเคราะห์ข้อมูลความชุ่มชื้นของดินที่ได้จากยานโรเวอร์ Curiosity ของ NASA ซึ่งได้ลงจอดบนพื้นผิวดาวอังคารในปี 2012 ทำให้เรารู้ว่า ครั้งหนึ่งในอดีตอันห่างไกล ประมาณ 4,000 ล้านปีก่อน ดาวอังคารมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น เพียงพอที่จะทำให้ไอน้ำในอากาศ ควบแน่นตกลงมาสู่พื้นดิน ไหลมากองรวมกันเป็นสายน้ำ มุ่งลงสู่ที่ราบต่ำทางตอนเหนือของดาวอังคาร กลายเป็นมหาสมุทรขนาดยักษ์ ที่ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า1 ใน 5 ของดาว อันเป็นสถานที่เดียวกันกับที่ยานไวกิ้ง 2 ได้ลงจอดเมื่อปี 1976 ครั้งหนึ่ง ดาวเคราะห์แดงก็เคยเป็นสีน้ำเงิน แต่ปัจจัยบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร ก็ได้พรากมหาสมุทรจากดาวอังคารให้เหือดหายไป
4, 3, 2, 1. Main engine start, ignition, and liftoff of the Atlas V with MAVEN, looking for clues about the evolution of Mars through its atmosphere.
ยานอวกาศเมเวนของ NASA ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษให้ศึกษาชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร ผ่านการประจำการอยู่วงโคจรลักษณะคล้ายกับวงรี ซึ่งทำให้ตัวยานสามารถเข้าใกล้ชั้นบรรยากาศส่วนบนของดาวอังคารได้ในระยะเพียง 150 กิโลเมตร สูงจากพื้นผิว และได้มอบกุญแจที่จะไขปริศนาของดาวอังคารชิ้นสุดท้ายออกมา โดยผลวิเคราะห์จากยานเมเวนระบุว่า ดาวอังคารกำลังสูญเสียอากาศไปสู่ห้วงอวกาศในอัตราที่น่าตกใจ ประมาณ 2 กิโลกรัมในทุกๆ 1 วินาที ซึ่งคาดว่าชั้นบรรยากาศของดาวอังคารจะหายไปอย่างสิ้นเชิงในระยะเวลาอีกเพียง 500 ล้านปีข้างหน้าเท่านั้น จึงแสดงให้เห็นว่า ตลอดเวลาในอดีตที่ผ่านมา ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารได้จางลงเรื่อยๆ จนไม่สามารถรักษาให้น้ำคงสภาพเป็นของเหลวบนพื้นผิวได้อีกต่อไป โดยที่ตัวการของการสูญเสียชั้นบรรยากาศของดาวอังคารนั้น ได้อยู่ห่างออกไปถึง 250 ล้านกิโลเมตร ณ ศูนย์กลางของระบบสุริยะของเรา ดวงอาทิตย์ คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันขนาดยักษ์ ซึ่งได้ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่โลกเสมอมา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ได้ปลดปล่อยพลาสมาและอนุภาคพลังงานสูงกระจายไปทั่วทิศทาง ผ่านปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าลมสุริยะ ก่อนที่มันจะปะทะเข้ากับดาวเคราะห์ต่างๆ อย่างดาวอังคาร และได้พัดพาชั้นบรรยากาศของดาวออกไปสู่ห้วงอวกาศอย่างช้าๆ สม่ำเสมอ เป็นระยะเวลาหลายพันล้านปี ต่างจากโลกของเราที่มีสนามแม่เหล็กคอยรักษาชั้นบรรยากาศของเราเอาไว้ ซึ่งเกิดจากการที่สสารหลอมเหลวภายในแกนโลกชั้นนอก ได้เคลื่อนที่หมุนวนรอบแกนหินแข็ง จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ไดนาโม ที่สร้างสนามแม่เหล็กขนาดยักษ์ ขยายขึ้นไปในอวกาศหลายพันกิโลเมตรเหนือพื้นผิว โดยที่เราสามารถเห็นการทำงานของสนามแม่เหล็กโลกได้อย่างชัดเจน ในช่วงกลางคืนบริเวณขั้วโลกเหนือและใต้ แสงออโรราสีเขียวสวยงามนี้ เกิดจากการที่สนามแม่เหล็กของโลก ได้เบี่ยงเบนให้อนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์พุ่งอ้อมโลกออกไป แต่ก็ยังมีอนุภาคปริมาณเล็กน้อยที่เล็ดลอดเข้ามาตามแนวสนามแม่เหล็กของโลก ก่อนที่จะปะทะเข้ากับโมเลกุลของแก๊สในอากาศ ที่ระดับความสูง 90 กิโลเมตรเหนือพื้นดิน และก่อให้เกิดสีสันสวยงามขึ้นตามองค์ประกอบของธาตุต่างๆในชั้นบรรยากาศ อย่างเช่นออกซิเจน ที่จะเกิดเป็นสีเขียวขึ้น ซึ่งถ้าหากเราสามารถย้อนเวลาไปในอดีตเมื่อราว 4,000 ล้านปีก่อน ดาวอังคารก็ย่อมมีแสงออโรราเต้นระบำไปมาเฉกเช่นโลก ที่ได้คอยปกปักรักษาชั้นบรรยากาศของดาวเอาไว้เป็นอย่างดี จนน้ำสามารถไหลไปมาได้อย่างอิสระบนดาวอังคาร บางก็รวมตัวกันเป็นมหาสมุทรทางตอนเหนือ บ้างก็ถูกผลักตามแรงโน้มถ่วงให้ไหลตกลงสู่หุบเขาขนาดยักษ์ที่ลึกกว่า 4 กิโลเมตร ซึ่งไม่อาจพบเจอที่ไหนได้ในระบบสุริยะนอกเหนือจากดาวอังคาร แต่แล้วช่วงเวลาแห่งความสุขก็อยู่ได้เพียงไม่นาน ก่อนที่แสงออโรราของดาวจะค่อยๆสลัวจางลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากดาวอังคารมีขนาดเล็กเกินกว่าที่จะรักษาแกนกลางของดาวให้ทำงานอยู่ได้นานพอ ทำให้สนามแม่เหล็กของดาวเริ่มที่จะหยุดทำงานลง ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารจึงปราศจากเกราะกำบังที่จะป้องกันลมสุริยะได้อีกต่อไป และในที่สุดสภาพแวดล้อมของดาวก็ไม่อาจรักษาน้ำให้อยู่ในสภาพของเหลวได้อีกต่อไป มหาสมุทรบนดาวอังคารจึงเริ่มเหือดแห้งไปเมื่อราว 3,600 ล้านปีก่อน หลงเหลือไว้เพียงแต่ร่องรอยของสายน้ำที่ถูกปกคลุมด้วยผืนทรายสีแดงไปทั่วทั้งดาว แต่ก็ไม่ใช่ว่าชะตากรรมของดาวอังคารจะต้องจบลงอย่างน่าเศร้าแบบนี้ไปตลอดกาล เพราะในปัจจุบันมนุษยชาติก็ได้ฝันอยู่ลึกๆที่จะชุบชีวิตของดาวอังคารขึ้นมาอีกครั้ง ผ่านการทำวิศวกรรมพลิกโฉมสภาพภูมิอากาศระดับดวงดาว หรือที่เราเรียกกันว่า Terraforming ซึ่งอาจทำให้ลูกหลานของเราในอนาคตห่างไกล ได้เห็นโลกและดาวอังคารกลับกลายเป็นดาวเคราะห์สองพี่น้องสีน้ำเงิน ร่วมระบบสุริยะเดียวกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง